ถ้าเลิกกันไปแล้วแต่ยังมีการติดต่อกันอยู่ประปราย ปัญหาของคุณที่เจออยู่ตอนนี้คืออะไรครับหนึ่งครับ มันมีความเบื่อครับ ในความสัมพันธ์ครับสาเหตุมันเป็นเพราะอีกฝ่ายคาดเดาชีวิตของคุณได้ครับ ว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะไปซ้ายขวา หน้าหลังเขาคาดเดาได้ครับว่าคุณตื่นกี่โมงคุณทำงานกี่โมงพอเขารู้ว่าคุณทำอะไรบ้างสิ่งหนึ่งที่มันไม่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์คือความหึงหวง เพราะคุณทำตัวเป็นของตายตั้งแต่แรกครับคุณต้องเลิกครับ สองครับเวลาที่คุณเลิกกับแฟนแต่ว่ามันยังมีการคุยกันอยู่บ้างนะครับ ทำไงให้กลับมาคืนดีกันคุณต้องหยุดพูด บางเรื่อง เช่นอะไรบ้างครับ อดีต ของเราแม้ว่าโอเคนะเพิ่งจะเลิกกันเมื่อวานแล้ววันนี้ยังมีการคุยกันอยู่เรื่องตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาคุณต้องหยุดพูดครับคนเนี่ยแหมอยากให้เขารักอยากให้เขารู้เนี่ยว่าผมเนี่ยยังรักคุณมากเนี่ยฉันเนี่ยยังจดจำได้อดีตของคุณเนี่ยต่างๆพวกนี้ก็ไปพูดถึงอดีตต่างๆที่เคยผ่านมาทั้งหมดว่าผมยังจำได้นะคุณยังจำได้ไหมตอนนั้นเราไปเที่ยวด้วยกันนะครับเราสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ญาติพ่อแม่พี่น้องของคุณ happy ชอบผมมากชอบฉันมากตอนนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อีกฝ่ายรู้ว่าคุณยังรอ เขารู้ครับว่าคุณยังไม่ตัดใจอะไรก็ตามแต่ที่ทำตัวเป็นของตายคนจะไม่อยากได้ครับคือคุณหมดเสน่ห์แล้วครับสามครับสิ่งที่คุณต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะเวลาเลิกกับแฟนเก่าแต่ว่ายังมีการคุยอยู่แล้วคุณอยากที่จะ กลับมาเป็นเหมือนเดิม คุณต้องขยี้ปมในใจของคนครับ คุณต้องถอด process สองอย่างครับ อันนี้เบื้องต้นนะจริงๆแล้วเรื่องนี้คุณต้องไปทบทวนอยู่ในสั่งจิตแฟนเก่ากับสั่งรักถ้าจะเอารายละเอียดแบบเต็มๆเรื่องนี้คุณไปเช็ครีวิวหน้าเพจ ถอด process สองอย่างหนึ่งครับเขาเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยเพราะอะไรครับ คุณเคยถามตัวเองไหม กับสองครับเขาออกไปเนี่ยเพราะอะไรครับคุณต้องถอด process ตรงนี้ คุณยังไม่ต้องเชื่อครูคมนะ แต่หลังจากจบไลฟ์นี้คุณลองไปถอด process ครับคุณจะได้คำตอบบางอย่างคุณจะได้เบาะแสบางอย่าง คุณจะได้คำตอบบางอย่างครับ แต่ถ้าคุณอยากได้คำตอบทั้งหมดอันนี้มันอยู่ในสั่งจิตแฟนเก่าปัญหาเนี้ยหลายคนเวลาเลิกกับแฟนเก่าแล้วยังคุยกันอยู่ครูคมเข้าใจคุณนะว่าคุณพยายามยื้อคุณไม่อยากเลิกคุณไม่อยากเริ่มต้นใหม่ไม่อยากให้ลูกมีปมด้อยเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตถ้ามี พ่อเลี้ยงหรือแม่เลี้ยงนะครับมาอยู่กับลูกของเรามันจะเป็นยังไง แต่วิธีการที่คุณใช้อยู่ตอนนี้มันมันไม่ work ครับถ้าคุณยังพยายามคุยเพื่อยื้อบางคนถึงขั้นกับปรนนิบัติพัดวีเปเขาอีกนะทั้งทั้งที่เลิกกันแล้วเนี่ย หวังว่าเงินต่างๆที่เรา support ไปเนี่ยจะช่วยทำให้คนกลับมา เปล่าเลยนะครับในทางกลับกันจากที่ครูคมเป็นที่ปรึกษามามันกลายเป็นว่าคุณไป train ให้เขามองคุณเป็นของตายมากขึ้นแล้วหลังจากนี้มันจะทักมาเฉพาะช่วงเวลาที่ต้องการเงินเท่านั้น เพราะคุณเป็นคนไป train เขาเอง มันจะมีประโยคที่ไม่ควรคุยกับแฟนเก่า สี่สิบห้า ประโยค ระหว่างที่คุณยังไม่ได้เรียนในสั่งจิตแฟนเก่าคุณต้องระวังอันนี้ครับใครต้องการนะครับแชร์หนึ่งครั้งครับแล้วก็พิมพ์รหัสครูคอมซีครับเดี๋ยวบอทจะส่งทั้งสี่สิบห้าประโยคนี้ ห้ามพูดเด็ดขาดไม่งั้นเนี่ยมันคุณจะกลายเป็นของตายมากขึ้นแล้วมันจะจูนกัน กันยาก เช่นถามถึงญาติผู้ใหญ่ของเขาพ่อของคุณเป็นยังไงบ้างแม่ของคุณเป็นยังไงบ้างหนึ่งสองสามสี่จะกลับมาจูนกันยากครับครูคมมักจะพูดหลายครั้งนะครับว่า ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่า ถ้าเขามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคุณแล้วจะมีความเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับคือสิบเอ็ดจิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่สามอันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคอมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะห้าท่านแรกนะครับ